บอลไหนรายการใหญ่ป่ะ12ป่ะ
ครับ12ครับ
บอลเจอใครรู้ไหม
รุ่งกิจครับ
เจอรุ่งกิจครับผมเป็นไงบ้างรุ่งกิจ
ก็
เคยเจอกันแล้วนี่
เคยเจออยู่ครับ
ที่
ที่ภูเก็ตครับ
นานยังนะ
น่าจะ ก่อนปีใหม่อะครับ ก่อนปีใหม่หรือว่าหลังปีใหม่
ที่ภูเก็ต
<laughs> จำไม่ได้ครับ ก่อนปีใหม่นะ น่าจะก่อนปีใหม่ครับ
ก่อนปีใหม่เป็นไงบ้างวันนั้นจำไม่ได้แล้ว
ก็ แต่ผมเป็นฝ่ายชนะครับ
ชนะมาแต่เองก็บอกว่ารุ่งกิจที่ต่อยยากเนาะ
ครับผม ครับต่อยยากจุกจิก
มันต่อยยากยังไงลูกมีลูกไหนที่ดูว่าต่อยยากบ้าง
ก็คือ รุ่งกิจนี่ เป็นมวยจุกจิกครับ จุกจิก
เห็นว่ามีลูกหนึ่งด้วยที่เขาชอบเดินแล้วก็เอาขาชันเข้ามาถูกไหม
ครับ
ลูกเนี้ยทำให้เราลำบากใจเนาะ
ใช่ครับ ก็
แต่ว่า
ต่อยยากอีกหนึ่งคนนะครับ รุ่งกิจ
<laughs> ครับคราวที่แล้วชนะมายังไงครับ
วันนั้นผมเดินปั้มตีเข่าครับ
อ๋อชนะเดินปั้มตีเข่าวงในวันนั้นพิกัดเท่าไหร่
ครับผม พิกัด136ครับ
แล้วเที่ยวเนี่ยครับ
137ครับ
137ใหญ่ขึ้นอีก1 ปอนด์
ครับผม
อันนี้ไปเข้าทางใครเข้าทางเขาปะ
อันนี้ ก็ยังไม่รู้ครับเพราะว่า ผมก็ต่อย136 37นี่แหละครับ
อ๋อบอลทำได้36ทำได้
ครับผม
ล่าสุดเป็นไงซุปเปอร์เล็ก ทำไมไปกัดหูเขาได้ไง
จังหวะนั้น เด้งตีก็ใช้เสียงอะครับ
<laughs>
เข้าไปพอดีผมก็โอ้ยขอโทษพี่ผมไม่ได้ตั้งใจ
ซุปเปอร์เล็กตกใจเลย
ครับ
อ่ะเที่ยวนี้137นะทำกี่โลได้137
ครับผม 37นี่ก็ทำอยู่ประมาณ4 กิโลครับ4 กิโล4 กิโลกว่าๆครับ
ลูกเกมก็คงจะเป็นคล้ายๆแบบเดิม มั่นใจไม่ย้ำแค้น
ก็ผมก็ตั้งใจครับตั้งใจมากครับ
อ่า
เพราะว่าไฟที่แล้วก็ตั้งใจเหมือนกันแต่ก็ยัง
อ่า
พลาดท่าแพ้ครับ
อ่า
แต่ไฟนี้ก็ยิ่ง ให้เราตั้งใจขึ้นครับ
จะกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ชนะให้ได้เที่ยวนี้ซ้อมหลายวัน
ครับผม ก็หลายวันแล้วครับก็ร่างกายเริ่มเข้าที่แล้วครับ
ใครจับเป้าให้พี่
ครูเข็มครับ
เป็นไงบ้างพี่ไฟนี้
ว่าต่อยว่าเหมือนเดิมบอกว่าเหมือนเดิมจ้าเหมือนเดิม
ไฟนี้ร่างกายกับไฟที่แล้วดีเหมือนกันไหมหรือว่าไฟนี้ดีกว่า
วันนี้มาน่าจะบอกว่าเร่งกันดีกว่านะ
อ๋อไฟนี้ยังเร่งดีกว่าอีกเหรอ
เพราะว่า ไฟก่อนที่ว่าต่อยกันก็คือผมหยุดไปก็ตั้งแต่โควิดนะครับ
อ๋อนี่เป็นการกลับมาไฟแรก
แล้วกลับมาต่อยใหม่ ใช่ครับ
ในรอบกี่เดือน
เกือบ หลายเดือนนะครับ
แต่ว่าไฟนี้ได้ขยับที่แล้วไฟที่แล้วจะร่างกายจะเร่งดีกว่าเดิม
ครับ
ว่าสองไฟนี่ขยับไปบอกว่าหน้าดีกว่าเยอะ
ที่รุ่งกิจมีอะไรน่ากลัวบ้างครับพี่
ไม่น่ากลัวอะไรลูกจุกจิกเดียวไม่มีลูกหนักไม่มีลูกหนัก
จุกจิกแล้วมีซ้ายมีแข้งมาแข้งหน้าแข้งหลังมั้ย
ไม่ได้แก้เลยมวยคิดว่ามองว่าหน้าดีกว่า
ต้นเตะได้เตะไปแต่พอประกบติดก็
ได้หนักกว่าลูกหนักกว่าบางทีตีหนัก
ได้ครับขอบคุณ
ประกบได้ก็ตีได้พี่
ประกบได้ก็ตีได้ถ้าประกบไม่ได้ก็ตัวใครตัวมัน
ตัวใครตัวมันครับ
<laughs> ครับ สวัสดีครับสุดท้ายผมฝากไว้ด้วยนะครับแหมเล่นมวยยุคนี้อย่าไปแช่อย่าไปโชว์ครับออกตัวหน่อยนะครับพักยกเอกชุมพรระบบอัตโนมัติครับ add ไลน์ไปเลยนะครับเข้าที่ไลน์ add ไปเลยครับ @aek86 นะครับ @aek86 ใส่ at ข้างหน้าตัว A ตัว E ตัว K 86 นะครับฝากถอนโอนไวครับเรื่องของการเงินไม่ต้องกลัวนะครับมั่นคงแน่นอน 100% หายห่วงผมการันตีเองครับทุกบาททุกสตางค์ของท่านนะครับทุกการบริการผมดูแล 1,000,000%ครับย้ำนะครับ @aek86 นะครับพักยกเอกชุมพรเป็นระบบอัตโนมัติครับ add ไปเลยนะครับหรือว่าสแกน QR Code ที่อยู่ด้านข้างผมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
มือตกแล้ว มือตก